เขาคิดว่าศิลปินเนี่ยทำงานเพื่อตอบสนองตัวเองจริงๆแล้วในความรู้สึกของผมผมไม่ใช่ ผมคิดว่า ศิลปินตอบสนองตัวเองในแนวความคิดคุณต้องตอบสนองให้คนที่เขาเห็นให้เขามีความสุขให้เขามี ความรู้สึกนึกคิดรันทดใจหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเราทำให้สังคมเป็นส่วนใหญ่เพราะไม่งั้นผมไม่ป่านนี้อายุป่านนี้แล้วผมมีกำลังที่จะทำต่ออะไรที่ให้กับสังคมเหมือนกับผมไปบรรยายตามมหาวิทยาลัยผมคิดตังค์ว่าผมไม่ได้คิดตังค์ คุณถามทุกมหาวิทยาลัยที่ผมไป ผมไม่ได้คิดตังค์ ผมไปเกือบในกรุงเทพเนี่ยเกือบจะหมดนอกจากธรรมศาสตร์
อืม
ปเกษตรนอกนั้นผมไปหมด พอน้ำลดต่อไปเนี่ยปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะหนึ่งที่ว่าจะทำผมจะทำเรือเก็บขยะ วันนี้ตอนบ่ายผมทำผมสเก็ตเสร็จแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมขยะมหาศาลอย่างนวนครเนี่ย ขยะเป็นร้อยๆตันไหลออกมา มารวมกับสารเคมีซึ่งไม่มีใครพูดหนังสือพิมพ์ก็ไม่พูด ลูกชายผมไปช่วยคนมาจากในน้ำ แดงทั้งตัวเลย มันเป็นบ่อกเกิดของเชื้อโรคมหาศาล เชื้อแบคทีเรียพวกนี้ถ้าคุณถ่ายทุกวันเนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะคุณก็ดูหลังน้ำหลังน้ำลด มหาศาล นะอหิวาตกโรค มากับน้ำทุกอย่างมากับน้ำหมดโรคผิวหนังมากับน้ำผมให้สัมภาษณ์ไม่รู้จะกี่ครั้งแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกเนี่ย เกิดขึ้นสองทางคือหนึ่งธรรมชาติ ธรรมชาติมันเป็นวัฏจักรมันเป็นอะไรเขาเรียก ที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติกับสิ่งที่ มนุษย์ทำลายเองสร้างขึ้นอันนี้สำคัญกว่าธรรมชาติมันก็เป็นมีสิ่งทดแทนของมันเองนะแต่ของเราเหมือนกับเหมือนนกพิตำ ใช่ไหม โคลนถล่มลงมาต้นไม้ใหญ่ไม่เห็นเลย ต้นไม้เล็กต้นยางเต็มเลยก้อนหินเต็มเลย เวลาฝนตกหนักๆเนี่ยการดูดน้ำ ดูดซึมของต้นไม้ก็ไม่มีข้างบนน่ะตัดไม้ทำลายป่าไปหมดแล้วผมทำงานไม้เนี่ย20 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
แล้วพอเริ่มมีคนรู้จักมีชื่อเสียงดัง มีก๊อปปี้
อืม
นี่คือคนไทย โอ้ผมใหม่ๆผมเครียดแค้นมากนะ เครียดแค้นเพราะอะไรรู้ไหม โอ้โห เราคิดมา 3-4 ปี
อุตส่าห์อา
แต่พวกนี้มาก๊อปปี้ถ้าอยู่ในยุโรปเนี่ยเขาไม่สนใจ เขาเป็นงานก๊อปปี้ เดี๋ยวนี้ก็ยังมี ผมมีลายเซ็นเนี่ยคุณเห็นไหมเห็นลายเซ็นอยู่ข้างๆปั๊มตา
อืม
ทีนี้ผมมานั่งคิดดู เฮ้ยผมคิดผิดนะที่ไปว่าเขา เขาก็อยากทำอย่างเราแต่เขา
คิดเองไม่ได้
คิดเองไม่ได้ ไอ้นี่เขาก็เจ็บปวดนะเขาว่าคิดเองไม่ได้เนี่ยคือมึงไม่มีสมองมึงกลัวโอเคมึงก๊อปปี้กู ผมหวังว่าสักวันหนึ่ง คุณจะคิดเองได้ คุณจะคลี่คลายไปทางอื่นได้คุณอาจจะต่อยอดได้ผมถามว่าผมวิเศษผมไม่ได้วิเศษ เวลาผมไปยุโรปผมไป museum ผมไปห้องสมุดผมไปร้านหนังสือผมก็ดูของฝรั่งเขาแล้วผมก็นั่งคิด แล้วผมก็ลืมเลย ผมชอบอ่านหนังสือมาก ลืมเลย ผมไม่จดจำในสิ่งที่มันทำแต่จดจำในสิ่งที่มันคิด
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมจดจำที่มันคิดแล้วเราก็ไปต่อยอดเอา โอ้ไอ้เรื่องนี้เรื่องสำคัญ แล้วก็อย่าคิดเหมือนชาวบ้านเขา ต้องคิด นอกกรอบ คอมวัวคอมควายผมเป็นคนแรกนะในประเทศไทยที่ผมบอกคอมวัวควายที่ใส่คอวัวคอควาย
ค่ะ
สำหรับไถนา พวกแอกคันไถแม้แต่หมอนรถไฟ ผมก็เป็นคนแรกเลย แล้วก๊อปปี้กันแหลกลานเขาให้เขาทำไปแต่ผมก็ยังเก็บอยู่ เก็บเพื่อให้คนอื่นมีความจำทรงจำว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้อย่าทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำ
อืม
ไม่มีประโยชน์ เราต้องทำในสิ่งมุมของเรากับมุมของคนอื่นก็คนละมุม แนวความคิดก็ไม่เหมือนกัน นะ ไอ้บีมึงจะทำนู้นก็ทำไปเรื่องมึง อนุชัยไม่จะถ่ายอนุชัยเนี่ยได้รับรางวัลที่นั่นรางวัลที่นี่รางวัลที่เมืองคาน คุณไปเมืองคานบ้างไง คุณไปเมืองคานคุณไปมองโกเนี่ยนะครับเนี่ยเขาซื้อหมวกมาฝาก
อืม
โอ้ เห็นไหม สิ่งที่คนไม่เคยเห็นไม่ชินตาเนี่ยมันก็รู้สึกแปลกใหม่เหมือนกับเราไปเที่ยวไง เพื่อนผมไปกันในชายแดนยอก็ปิดนะ ผมบอกมึงทำบันทึกไว้เลย นะมึงไปถึงเมืองไหน เป็นอะไรโรงแรมไหนเท่าไหร่แล้วก็มึงถ่ายรูปไว้ ความทรงจำของรูปเนี่ยจะบอกกิเลสของสิ่งที่มึงเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ต้องไปตามเขา บางที่แม่งไปซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ถ่ายมุมแล้วมุมอีกไม่เหมือนกัน
อืม
หนังสือพิมพ์อะไรนะกรุงเทพธุรกิจมันเคยลงของผมทั้งคอลัมน์ แกะดำ แกะดำหมายถึงว่าผมทำอะไรแม่งไม่เหมือนชาวบ้านเขา
อืม
แต่ผมถามว่าไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ย มันเดือดร้อนกับชาวบ้านหรือเปล่า มันสร้างสรรค์หรือเปล่า แนวความคิดคนมันต้องไม่เหมือนกันเหมือนกับอะไรรู้ไหม เหมือนเป็ดเนี่ยคุณเคยเห็นเป็ดไหมเป็ดไล่ทุ่ง เวลามันเดินบนคันนามันเดินเป็นแถวยาว เป็นพันตัวนะ ตัวหน้าตกตัวตัวหลังก็ตกด้วย โดยที่ไม่รู้สาเหตุตัวหน้าร่วงตกตัวหลังตกตกตามหมด นี่อะไรเนี่ย นี่ก็เป็นเป็ดมาเปรียบเทียบกับสังคมก็ได้ เห็นไหมทำไมมึงต้องไปตามกระแสวะ ใช่ไหม คุณไปดูเลยเป็ดเนี่ยผมยกตัวอย่างหลายที่เป็ดเนี่ยตัวหน้าตก คันนาตัวหลังตกด้วย ตกหมดเลยทุกตัวเดินตามหลังมาตกหมด
อืม
ตลกมากก็เหมือนคนน่ะกระแสเป็นอย่างนี้กูไม่ เดี๋ยวถ้าทำอะไรไม่ดีถึงกระแสไม่ใช่
ค่ะ
โอ้ไม่ใช่ ศิลปินส่วนใหญ่เนี่ย คิดถึงเรื่องเงินก่อน
อื
อันนี้เป็นข้อจดจำไว้เลยว่าอะไรที่คุณคิดถึงเรื่องเงินก่อนคิดผลประโยชน์ก่อนเรื่องทำ ผมไม่เคยคิดถึงเรื่องเงินนะ ผมทำผมเท่าที่ผมมีแรงจะทำถ้าคุณคิดถึงเรื่องเงินคุณต้องตั้งเงินไอ้นี้ตั้งเท่านี้นะถ้าคุณไม่ได้ตามนั้นคุณก็มีความรู้สึกว่า
เครียดละ กดดัน
ตกก็หดหู่ไม่อยากทำต่อ ผมบอกมันคุณค่ามันเกิดขึ้นมาเอง คนอื่นเขาอาจจะมองอย่างหนึ่งซึ่งมันมีคุณค่าของเขา เราตั้งโอเคเราตั้งจริงตั้งด้วยเหตุผลว่าโอเค เราใช้ไม้ขนาดนี้ใช้คนทำขนาดนี้ใช้ออกค่าออกแบบขนาดนี้นะโอเคแล้วก็ไปตั้งท่านี้มัน reasonable นะก็คือความยุติธรรมมันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เวอร์ จากเมืองไทยได้ 15,000 พอญี่ปุ่นเชิญไปแสดงกลับมาจากญี่ปุ่นขาย 80,000 พอแสดงงานสักพักหนึ่งไม่มีคนซื้ออันนี้ขายแม่ง 300,000 โอ้โหมันเร็วเลย คือความสุข ผมในช่วงนี้ก็คือถึงจะได้ทำให้กับสังคม
ค่ะ
นะจะไปบรรยายตามมหาวิทยาลัย นะหรือจะทำสุขาลอยน้ำ ก็เป็นความสุขเพราะอะไรเราคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเขาเอาไปใช้เนี่ย คำว่าสุขาคือเขาปล่อยทุกข์แล้วใช่ไหมเขาปล่อยทุกข์แล้วเราก็ไม่ได้ทำให้คนคนเดียวสองคนคนส่วนใหญ่มัน ได้รับหมดไอ้นี่คือความสุขของผม นี่ความสุข เราคิดดิตอนที่เรา อยากจะเข้าห้องน้ำแล้วไม่ได้เข้า มันทรมานอะไรขนาดไหนใช่ไหม ไปยืนเข้าคิวด้วยนะ คือเราช่วยอะไรได้เราก็ช่วยไปนี่คือความสุขความสุขซึ่งผมบอกหาซื้อไม่ได้ ทุกคนอาจจะอิจฉาผมหลายคนพักพวกเฮ้ย เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำอย่างเราผมบอก เรื่องการทำความดีเรื่องการทำประโยชน์ให้สังคม คุณไม่สร้างให้สังคม ให้เดือดร้อนพอแล้ว แล้วคุณจะมาคิดอย่างผมผมมีสมองคิด และจริงๆแล้วผมก็ได้นะอย่างเงี้ยผมไม่ได้นอกจากผมได้ความสุขแล้วเนี่ย สมองผมไม่เสื่อมนะ ผมคิดทุกวันก่อนจะมาเนี่ยผมนั่งคิด
อืมคิด
ผมนั่งเขียน 3-4 ชั่วโมงตอนเช้าอาจจะตื่นตั้งแต่ตี 4นี่ไงเนี่ยผมว่านั่งคิดเงี้ย นั่งเขียนเนี่ยมีเรือนะมีมือชูขึ้นมานะมีคนที่ เกาะปากเรืออยู่ อย่างนี้คือจินตนาการที่สร้างแล้วเดี๋ยวก็จะไปสร้างของจริงที่มันเป็นสเกลขึ้นมาแล้วก็สร้าง concept ด้วยโอเคเรือนี่หมายถึง รัฐบาล เรือรั่ว ถ้ามึงขึ้นไปมากปีนไปมากมึงต้องการมาก เรือจม
จม
คืออยู่ไม่ได้ผมบอกต่อไปมันจะเรียกร้องไอ้นี่เสียหายเท่านั้นไอ้นี่เสียหายเท่านี้รัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนมา ไปกู้เข้ามาชดเชย มีไม้ท่อนหนึ่งเนี่ยปวก มันขึ้นไปคาบทองลงมา มันหมายถึงประเทศชาติถ้าคุณกัดกร่อนประเทศชาติกินเงินนะขาลงเนี่ยคุณคาบทองมาด้วย ประเทศชาติก็อยู่ไม่ได้ ไม่ได้คิดถึงประเทศชาติไม่ได้คิดถึงองค์รวมต่างๆว่ามันเกิดประเทศชาติขึ้นมาได้ยังไงคิดถึงเรื่องตัวเอง ตัวเองก็ต้องมีชื่อเสียงต้องร่ำรวยต้อง มีคนนับหน้าถือตา ผมบอกสิ่งนี้ เราต้องสร้าง เราต้องสร้างความดี